เขาบอกว่านอนเฉยๆก็รวยได้ป้าจะไปเรียนอาจารย์
นี่ไงแล้วป้าจะไปทำไมป้านอนเฉยๆก็รวยได้
ป้าไปเรียนมาแล้วสามคอร์สแล้วค่ะ
เจ้าของเซเว่นก็ไปเรียนกับเขาเหรอครับ
ระดับซี อี โอ ไปเรียนกับอาจารย์บัณฑิตหมดทุกคนเขาเขารวยจากอาจารย์บัณฑิต
เอ๊ะ
แล้วโดนรอบมาเท่าไหร่
นี่พรุ่งนี้คอร์สมัน
คอร์สละกี่บาทครับ
พรุ่งนี้คอร์สคอร์สละเก้าหมื่นนะคะ คอร์สละเก้าหมื่น
ป้าเอาตังค์ไปจ่ายเขาเก้าหมื่นเลย
เงินห้าหมื่นเขาไม่ได้เอาของป้าเพราะป้าป้าจ่ายแค่หมื่นเดียวแต่สี่หมื่นนะเขาช่วยสังคมไปหมด
มึงจะไม่กันก็ดี อ๋อป้าจ่ายไปแล้วหมื่นหมื่นหนึ่งละ
แล้วก็อีกหมื่นหนึ่งเขาก็ช่วยสังคมเขา
อ๋อ
ดึงจิตวิญญาณของมาจับได้ไง
เขาใจดีนะ
แสดงว่าป้าเสียไปสามหมื่นแล้วนะ
แต่คนเนี้ย สามหมื่นคอร์สดีนะทุกวันนี้เขาจะจุนคนรวยๆ
โอ้สุดยอดเลย
เขาสอนอะไรป้าผมอยากรู้นิดนึง
ระดับพันล้าน สมาธิ
ให้
แต่อันนี้ป้าเชื่อเพราะป้าไปสัมผัสมาแล้วจริงๆเขาบอกว่านอนเฉยๆก็รวยได้ป้าไปเจอ
โอเค โอเคโอเคก็ต้อง ครับ
โอ้โหนอนเฉยๆเขาไม่
จริง
ก็
รวยหรอกป้า
ๆอ้าวป้าถ้าคุณถ้าคุณจะไปฟังเดไอคอนก็
แม่ ป้า ป้าป้าป้า
bye bye
ป้า
ป้าแต่
ค่ะ
ป้าป้าผมผมพูด
ธุรกิจเครือแต่แต่
ป้าไม่ฟัง
คำเดียวนะครับ
แต่ธุรกิจเครือข่ายอ่ะ
คนยุคป้านะ คือเป็น
คือเป้าหมายเขาเลย
คุณเป้าหมายที่โดนหลอกง่ายที่สุด
<laughs> คนอย่างป้าไม่ต้องโดนหลอก
โอ้ไม่ใช่ครับเนี่ยกำลังจะโดนแล้ว
บอกบอกให้เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรลูกฟังไว้เฉยๆแต่สิบปีถ้าหนูรู้จักกับคนนี้ป้ายินดีต้อนรับ
ไม่ ไม่ใช่
โอเคป้า
แต่ถ้าว่าดีไอคอน ไปให้ไกลๆเลยไอ้พวกสีเทาน่ะ
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
พวกสีเทาไปไกลๆแต่สำหรับอันนี้
ที่บ้านถามมันจะขำไม่ต้องถาม
อ่า อ่าไม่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 ถามอ่าบ้ามาหนูจะฟังหนูไม่ต้องฟังลูก
โอเคเดี๋ยวป้าก็รวยแล้วป้าก็ไม่ต้องขายนี่แล้วเนี่ยป้านอนเลยก็รวยเลยโอ้
ป้าเจอมาแล้วลูก
ต้องคอยใครว่างบ้าง
มา
เจอใครเจอผู้หญิงคนนั้นน่ะ
นี่มาเปิดให้ป้าหน่อยป้าหน่อย
ไม่ผู้หญิงคนนี้เขา
แล้วป้ามาเดินขายทำไมอ่ะป้า
เขาเขาเขาสามปี
ป้าต้องนอนแล้วจะได้รวยแบบเขา
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะป้า
อ่าอ่าถ้าหนูพูดอย่างนี้หนูก็ไม่ต้องไปฟังเสียงคนอื่นแล้วหนูฟังเสียงตัวเองดีที่สุด
ป้าครับ ป้าครับ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะไหนป้าก็จะรวยแล้วขอพริกอีกเม็ดเถอะครับ
อืม อ้าวได้ลูกได้ได้เลย
โอ้ย ป้าเขาจะรวยแล้วป้าต้องถ้านอนแล้วรวยป้าต้องนอนป้าจะมาเดินขายทำไมแล้ว
ป้าไม่กลัวหรอกลูก ป้าป้าไม่จะ ไม่จะรวยหรอก ป้าเจอมาทุกอย่างป้าเจอมาป้าอายุหกสิบหกปีนะตอนนี้แต่ตอนป้าเจอน่ะอายุหกหกสิบสี่ปี
ผมก็งง อืม นี่แหละเหยื่อชั้นดีเลย
ทุก
นี่ถ้า
อ๋อ
วันนี้เหมือนป้าหกสิบปีหกสิบ
เปรียบ
ตอนนี้รวยยังครับ
หกสิบสี่ปีเนี่ยไม่มีความหมายสำหรับป้าแต่ป้าเหมือนเหมือนป้าเกิดใหม่สองปีตอนนี้นะ
หมายถึงตอน
นี่สองปีแล้วเหรอป้า
จะรวยในอนาคตหรือตอนนี้รวยแล้ว
แน่นอนค่ะตอนนี้แหละเวลานี้แหละ
เอ้าสองปีแล้วทำไมไม่นอน
รวยแล้วเหรอ
รวยแล้วค่ะ
แล้วรวยแล้วป้า
มาค่ะ
รวยทางด้านจิตใจไง
อ๋อ
อ้าว
นี่ไงเขาเลยถามกลับไปป้าถ้าป้านอนเฉยๆแล้วรวยได้ป้าจะมายืนขายถั่วขายแหนมอยู่ทำไม
อ่า
เออยังไงล่ะเฮ้อ
ก็
อ๋อ
ช่วงนี้ลุกมาแป๊บหนึ่ง
<chuckles> แต่นอนเมื่อไหร่รวยเลยนะ
เออเออ
หรือว่าป้าขายของเป็นงานอดิเรกหรือเปล่า
ไม่
อ๋อ
เออ
มันนอนนานไงเออลุก
อ๋อกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวกดทับ
แผลกดทับ
เออ ลุกมาแป๊บหนึ่ง
<laughs> คุณผู้ชมคะคลิปเนี่ยที่เอามาให้ดูจริงๆอ่ะคือแบบสิบห้านาทีเลยนะ
โอ้
ฮะ
เจ้าของคลิปอ่ะเขานั่งชิลอยู่ริมเลแล้วปรากฏว่าป้ามาขายแหนมขายถั่วขายกับแกล้มนะ
โอ
อ่าอ่าอ่าพี่เสื้อเหลืองเขาก็เลยเรียกซื้อแหนมซะหน่อยแต่แหมเวลาที่แบบแม่ค้าลูกค้าเนาะอุดหนุนเสร็จแล้วปุ๊บก็ชวนคุยอ่ะ
้
คุยเล่นหน่อย
ใช่คุยก็ไปคุยไปเรื่อยเลยป้าก็เล่าให้ฟังว่าป้าไปเข้าเอ่อเป็นคอร์สไลฟ์โค้ชของอาจารย์ชื่อดัง
ก็เหรอ
ไหนป้าก็จะ
แล้วก็สอนไงคุณดอมเมื่อกี้คุณดอมอยากรวยใช่ไหม
เขาได้ชวนป้าเปิดบิลหรืออะไรหรือเปล่า
อืม
<laughs> ป้านี่อยากเจอคุณดอมจังเลยเขาสอนเรื่องการบริหารเงินแล้วบอกว่านอนเฉยๆก็รวยได้
อ๋อเหรอ
ฝั่งเจ้าของคลิปก็เลยบอกว่าป้า มันอาจจะหลอกเสียตังค์เข้าคอร์สหรือเปล่าถ้าเกิดนอนเฉยๆแล้วรวยป้าไม่ต้องมาเหนื่อยขายของดึกๆดื่นๆแบบนี้ไหม พอโพสต์ไปลงโซเชียลวันเดียวเท่านั้นแหละสองล้านกว่าวิวเลยนะ
โอ้โฮ
คนมาคอมเมนต์บอกว่าป้าป้าแบบนี้เนี่ยคือป้าเป็นขวัญใจแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยนะคือรุ่นนี้แหละจะมาหาป้าเลย <laughs> คือรูปปากแล้วหวานเจี๊ยบแบบเนี้ย
โอ้
คือเหมือนกับว่าคุณผู้ชม
คอร์สละกี่บาท
มิจฉาชีพเขาอาจจะไปโฟกัสที่แบบกลุ่มผู้สูงอายุ
อา
ใช่ไหมผู้สูงอายุที่แบบอยากจะรวยอยากสบายตอนบั้นปลายชีวิตแบบเนี้ย
อา หรืออยากมีความรู้เรื่องการขายของออนไลน์
เออ
เออ
เนี่ยแหละไอ้ที่เป็นข่าวเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นี่ก็เป็นกลุ่มแบบนี้ก็เป็น target เหมือนกัน
ครับ
มีคอมเมนต์มาบอกว่านอนเฉยๆแล้วรวยได้เนี่ยมันเป็นวิธีคิดของ ซี อี โอ การตลาดแบบขายแฟรนไชส์หรืออะไรไหม
อ๋อ
อย่างเช่นอะไรบ้างอะที่ให้เงินมันทำงาน
อา ใช่ ๆ Passive Income
อ่ะสมมุติแบบ เออเป็น passive income พอนอนตื่นมาตะดึงมีเงินเด้งเข้ากระเป๋าแบบนี้
อืม
แต่ว่ามันก็ต้องใช้เงินแบบลงทุนแต่แหมพอป้าพูดแบบนี้แล้ว <laughs> นอนแล้วรวยได้
เออ
เอออะ
เอาไงดี หรือว่าเราจะสักคอร์ส
ไม่ได้ดิพี่เบิร์ต